สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกันกับต่อตระกูลสิทธิพรหมกันอีกแล้วนะครับใครอยากจะมีผิวขาวอมชมพูออร่ากระจ่างใสง่ายๆเลยนะครับต่อตระกูลมีผลิตภัณฑ์1ตัวมาแนะนำกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ Sakura White Pinkish Radiance Ultimate Serum นะครับเป็นเซรั่มเพื่อการดูแลผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสอมชมพูนะครับใครอยากจะมีแก้มอมชมพูนะครับผมติดตามคลิปนี้กันให้ดีนะครับเดี๋ยวต่อตระกูลจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถจะช่วยเรามีผิวที่กระจ่างใสอมชมพูได้อย่างไรและหลังจากใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมในส่วนของส่วนผสมของ Sakura White Pinkish Radiance Ultimate Serum เซรั่มเพื่อผิวกระจ่างใสอมชมพูนะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามี 5,000 Whitening Capsules นะครับแคปซูลเล็กๆนะครับเพื่อผิวกระจ่างใสนะครับอยู่ภายในเจ้าเซรั่มตัวนี้ซึ่งเขาบอกกันว่านะครับจะให้ผลถึง 5 ประการด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือสารสกัดจากซากุระสารสกัดจากซากุระให้ประสิทธิภาพช่วยลดเลือนความหมองคล้ำให้ผิวเรียบเนียนพร้อมช่วยปลอบประโลมผิวเผยผิวกระจ่างใสอมชมพูสะพรั่งดังซากุระจากส่วนผสมธรรมชาติที่อ่อนโยนแต่เต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ ต่อมาก็คือแคปซูลเพื่อผิวกระจ่างใส 5,000 แคปซูลนะครับ garnier sakura white Ultimate Serum อุดมไปด้วยแคปซูลเพื่อผิวกระจ่างใสถึง 5,000 แคปซูล นวัตกรรมเพื่อประสิทธิภาพช่วยปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นเพียงแรกสัมผัส ในส่วนของเนื้อเซรั่มก็เป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นนะครับสูตรบางเบาชุ่มชื่นพิเศษด้วยเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นด้วยประสิทธิภาพแต่บางเบาซึมซาบล้ำลึกโดยไม่ทิ้งคราบเหนียวเหนอะหนะมอบความชุ่มชื้นเป็นพิเศษสู่ผิวพร้อมบำรุงล้ำลึก ซึ่งเขาบอกกันว่านะครับในส่วนของ garnier sakura white Pinkish Radiant Ultimate Serum ก็จะเป็นนวัตกรรมเซรั่มเข้มข้นเพื่อผิวกระจ่างใสอมชมพูถึงขีดสุดนะครับสูตรเนื้อบางเบาชุ่มชื่นพิเศษซึมซาบล้ำลึกด้วยนะครับ3สารสกัดต่างๆที่จะทำให้เกิดนะครับประสิทธิภาพกับผิวของเรา 5 ประการนะครับนั่นก็คือ 1 ก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสอมชมพู 2 ก็คือผิวเปล่งประกายดูดมีออร่าจากภายใน 3 ก็คือผิวจะเรียบเนียนรูขุมขนดูกระชับนะครับ 4 ก็คือสีผิวดูสม่ำเสมอและก็ 5 ก็คือผิวจะนุ่มเด้งดูเปล่งปลั่งขึ้น ซึ่งเขาบอกกันว่าแค่เพียงใช้เจ้าตัวนี้ 1 สัปดาห์นะครับผมก็จะเห็นได้ถึงความแตกต่างนะครับในเรื่องของผิวที่กระจ่างใสขึ้นอมชมพูสีผิวเรียบสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็ผิวดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะครับจริงหรือเปล่าต่อตระกูลพิสูจน์มาแล้วนะครับหลังจากที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับไปเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นนะครับผมก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นและแน่นอนนะครับผิวดูกระจ่างใสอมชมพูตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อสัมผัสนะครับข้างในกล่องกันดีกว่านะครับว่าเจ้าครีมตัวนี้เซรั่มตัวนี้นะครับจะมีเนื้อเซรั่มเป็นอย่างไรนะครับเปิดออกมานะครับผมก็จะเป็นขวดแบบนี้นะครับซึ่งภายในก็จะเป็นนะครับในส่วนของแคปซูลเล็กๆที่เขาบอกไว้นะครับผมว่ามันจะช่วยนะครับให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้นกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือในส่วนของเนื้อเซรั่มนะครับผมที่นะครับ บีบออกมาให้ดูกันนะครับก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่บางเบานะครับไม่เหนียวเหนอะหนะและก็ซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ อยากจะบอกเลยนะครับผมว่าเจ้าเซรั่มตัวนี้ของ Garnier เนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ กลิ่นหอมแบบหอมหอมมากๆนะครับเหมือนโลชั่นเลยนะครับอ่ะล่ะเดี๋ยวจะลองทาที่ใบหน้าให้ดูนะครับขั้นตอนการทาเซรั่มของต่อตระกูลก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรยากนะครับก็คือสามารถที่จะใช้กับใบหน้าแล้วก็ลำคอของเรานะครับได้เลย ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าและลำคอเป็นประจำนะครับในส่วนของขั้นตอนแรกในการบำรุงผิวหน้าก่อนที่จะแต่งหน้าสำหรับสาวๆนะครับหรือว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดที่คุณมีอยู่แล้วก็สามารถจะออกไปทำธุระต่างๆกันได้เลยนะครับค่ำคืนกลับมาจากที่ทำงานแล้วกลับจากเลิกโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับผมล้างหน้าเสร็จแล้วก่อนเข้านอนนะครับก็อย่าลืมตามด้วยเซรั่มตัวนี้นะครับลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอก่อนเข้านอนแค่เพียงเท่านั้นเอง1สัปดาห์นะครับเห็นผลกันแน่นอนสำหรับหน้าที่ดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูอย่างที่ทุกคนต้องการนะครับ แต่เน้นย้ำเพิ่มอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมว่าหลังจากที่เราใช้เซรั่มตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ในช่วงกลางวันนะครับอย่าลืมที่จะทาครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆที่ดีและก็มีประสิทธิภาพที่คุณชื่นชอบยี่ห้อไหนก็ได้ทับลงไปด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการปกป้องผิวหน้าของเรานะครับผมให้สวยเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ไม่โดนแสงแดดมาทำร้ายทำลายผิวของเรากันด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของสิ่งที่ชอบนะครับสำหรับเซรั่มตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือมันไม่มันไม่เยิ้มไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับผู้ชายหลายคนนะครับแล้วก็คุณสุภาพสตรีหลายท่านก็คงจะมองหา ครีมบำรุงหรือว่าเซรั่มนะครับผมที่ไม่เหนียวเหนอะหนะจนเกินไป ซึ่งเซรั่มตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับไม่มันไม่เยิ้มไม่เหนียวเหนอะหนะและก็ซึมซาบสู่ผิวได้เร็วนะครับผม2ก็คือนะครับในส่วนของประสิทธิภาพนะครับก็ถือว่าสามารถจะตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะครับแต่ว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะครับถึงจะเห็นผลกันนะครับหมดเวลาสำหรับคลิปนี้กันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสอมชมพูนะครับถือว่าเป็นเทรนด์ฮิตกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะหลายคนเนี่ยเวลาที่ไม่แต่งหน้าก็ยังคงอยากจะให้ผิวนี่ดูสว่างกระจ่างใสและก็อมชมพูกันอยู่นั่นเองนะครับเพราะขี้เกียจแต่งหน้ากันใช่ไหมครับสำหรับสาวๆนะครับคุณสุภาพบุรุษนะครับก็สามารถจะเลือกใช้ตัวนี้ให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นมาได้เป็นการดูแลผิวให้ดูสุขภาพดีเวลาที่มีความเป็นชมพูที่แก้มของเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีผิวที่สุขภาพดีกันนั่นเองนะครับใครใช้แล้วเป็นอย่างไรเข้ามาคุยกันนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อตระกูลในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ